เดตเรื่องงานแต่งนี้เราเห็นบอกว่าได้ฤกษ์แล้ว
ใช่ครับก็อ่าเป็นวันที่ สิบสอง ธันวาคมครับ ก็ช่วงปลายปีหน้าครับ ปีหน้า สองพันสิบห้า อีกสักพักเลย
อันนี้เรื่องนี้มาจากตัวเองเลือกเองหรือว่า
เรื่องนี้มาจากก็คุยกันครับดูตารางกันแล้วก็อ่าดูว่าผู้ใหญ่ของทางฝ่ายผมจะสะดวกเมื่อไหร่ ทางฝ่ายนุชจะสะดวกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็กลายเป็นปลายปี
เออเป็นพิธีการแต่งงานยังไงคะที่วางไว้คิดไว้เป็นไทยหรือว่ามี
สองพันสิบห้า อ่าเป็นจะเป็นคล้ายๆเหมือนเอ่อชาวคริสต์อะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นมีมีเดินมามีคุณพ่อเดินมาส่ง แล้วก็จะมีการให้คำมั่นสัญญากันอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นคือผมได้ไอเดียมาจากพี่สาวเขาแต่งแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็แล้วก็เอ่อผมว่ามันซึ้งดีอะครับ การที่ที่ได้เห็นทุกคนนั่งอยู่ตามจุดของเขามันคือบางทีงานใหญ่ ๆ คนก็จะกระจายไปทั่วนะเราก็จะไม่เห็นว่าพูดกันอยู่เนี่ยพ่อแม่เขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนี่มันก็จะเห็นหมดว่าทุกคนกำลังซึ้งกำลังอินร้องไห้กันอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่ามันน่ารักดี
จะจัดที่ไทยหรือว่าจัดที่
เมืองไทยครับ <laughs> จัดที่เมืองไทยครับ
เป็นที่ไหนยังไงคะพี่ตู่เล็งสถานที่ไว้
อื มเป็นอ่าโพธาลัยลีเชอร์พาร์คครับ ก็เป็นเป็นที่ที่คุยไว้อยู่ครับ
อืม
ความคืบหน้าไปยังไงบ้างบ้างแล้วคะ
ความคืบหน้าเหรอครับ ก็คุยกันเรื่อยๆอะครับ ก็เอ่อยังอีกนานเหมือนกันนะฮะ ก็ค่อยๆคุยว่าเออ book สถานที่เป็นวันนี้ เดี๋ยวเราจะต้องจัดการอะไรบ้าง ค่อยๆดูไปทีละอย่างครับ
เริ่มทำบ้างหรือยังครับพี่
เริ่มบ้างแล้วครับ เริ่มบ้างแล้ว
ทำอะไรไปบ้างแล้วบ้าง
โอ้โหอ่าก็เนี่ยครับ มีจองสถานที่มีอะไรเงี้ยครับ
เรื่องการเชิญ list
โอ้ยัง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 
ตั้งใจไว้ว่าจะเชิญแขกสักประมาณกี่พันถึงพันเลยไหมครับพี่
ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าประมาณห้าร้อยเองอะครับฮะแต่ก็ฮะ
เรื่องชุดนะคะ
เรื่องชุดอะครับ น้องเขาก็ดูไว้ว่าว่าอยากให้ใส่ไปประมาณยังไงฮะ ก็ดูของผมด้วยครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ติดอะไรก็อาจจะตามใจเขาอะครับ
กังวลอะไรตรงไหนไหมคะพี่ตู่ถึงตอนนี้แล้วแบบใกล้ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กังวลเหรอกังวลเรื่องเรื่องเชิญคนได้ไม่ทั่วถึงแล้วเขาจะงอนกันนะครับเนี่ยเรื่องหลักๆเลยครับ แค่นั้นเอง แต่ที่เหลือผมว่าก็มันมันเป็นงานที่จะต้องมีความสุขกันนะฮะท้ายที่สุดแล้วมันก็คือ part ที่สำคัญที่สุดคือคือครอบครัวมีความสุขแล้วเราก็ได้ทำสิ่งที่เราต้องการจะทำกัน แล้วก็เอ่อแค่นั้นเอง แต่ว่าก่อนตอนช่วงเนี้ยครับ การที่จะมาเขียน list ว่าอยากจะชวนใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันฮะ
อย่างตอนจัดงานนี้มีการติดเอ่อถามมีใครเป็นห่วง
อ่าก็มีบ้างครับน้องเขาก็ถามคุณพ่อคุณแม่เขาอะไรเงี้ยอ่าพี่สาวเขาแล้วก็ตัวผมเองก็ก็มีถามคุณแม่ผมบ้างครับ แล้วก็แล้วก็คุยกันเอง แล้วก็มีเพื่อนน้องที่ที่มาช่วยดูเอ่อมาคล้ายๆมาช่วย organize อะไรเงี้ย
ตอนขอแต่งงานเซอร์ไพรส์
ยังไม่ได้ขอเลยครับใช่ครับเอ่อไปขอคุณพ่อเขาก่อนครับคุณขอคุณพ่อกับคุณแม่เขาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะขอลูกสาวนะผมจะอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อ่าก็เตรียมงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะขอ ครับ
จะมีแต่งเพลงพิเศษเพื่องานของเราอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืมผมว่าไม่มีอ่ะผมว่า มีหลายๆเพลงที่ที่อยากจะให้มีเล่นมากกว่าใน First Dance ในอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ออกมาเต้นรำ กันอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ครับผม
เอาเรื่องเรือนหอ
อ่าก็ดูอยู่ครับตอนนี้ครับ
ก็คือซื้อใหม่
ใช่ครับ
ตอนนี้
ใช่ครับ
ต้องเร่งทำงานเก็บเงินอะไรเป็นพิเศษ
ก็ต้องต้องขยันมากขึ้นอีกนิดนึงครับถ้าเกิดว่าจะซื้อบ้านซื้ออะไรแล้วเลยเนาะอืม